ช่วงนี้ก็ไม่มีผักให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ วันนี้ก็ มีโอกาสได้มา หาเห็ดเนาะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็ ถือว่าใช้ได้นะคะ เราเจอเห็ดโคนนะคะ เยอะเลยเนาะ ก็ หามาสักพักแล้วนะคะ ก็คือได้เกือบสองโลแล้วเนาะ แต่ว่าส่วนมากคลิปของเราจะไม่ค่อยได้ขุดให้ดูนะคะ เพราะว่าเรา ขุดคนเดียวแยกกันหากับพ่อบ้านเนาะ ไม่มีใครจับโทรศัพท์ให้นะคะ ก็คือจะไม่ค่อยสะดวกเนาะ ก็จะเห็นแต่ เนี่ยค่ะ ดอกเห็ดนะคะ ก็คือไม่ได้เห็นเราขุดเนาะ เพราะว่าจะไม่ค่อยสะดวกนะคะ วันนี้มาเข้าป่าเก็บเห็ดโคนค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเห็ดโคนของเราก็ขายาวมากเลยนะคะ จนใส่ตะกร้าไม่พ้นเนาะ ตะกร้าก็คือจะเล็กมากนะคะ ดู ดูดอกเห็ด ดอกเห็ดนะคะ ยาวกว่าตะกร้าเนาะ ใส่ไม่พ้นนะคะ ตะกร้าเล็กไปค่ะ นี่ค่ะ ต้องหาวิธีใส่ <laughs> เยอะ ขาเขายาวค่ะ ดอกเขาใหญ่ นี่ค่ะ ดอกเขาใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นเห็ดโคนนะคะ ที่เราหาก่อนหน้านี้นะคะ ก็ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งแล้วเนาะที่เราหามานะคะ นี่ค่ะ ดอกยาวๆเมื่อกี้นะคะ ที่เอามาจากตะกร้าเนาะว่าจะมาใส่ในถุงนะคะ ก็ สั้นเหมือนกันค่ะ ก็คือเห็ดโคนใหญ่กว่าถุงนะคะ นี่คือปัญหาของเราเนาะ ค่ะนี่คือผลงานนะคะที่หากันสองคนกับพ่อบ้านนะคะ ไม่มีใครเดินสวนมาหาเห็ดในป่าเลยค่ะ ก็หากันสองคนกับพ่อบ้านนะคะ วันนี้ก็พอแล้วนะคะ เหนื่อยแล้วเนาะได้หลายโลอยู่ค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็มีการคัดแยกดอกเห็ดออกนะคะ ที่เห็นมีแต่ขาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจำพวกดอกตูมแล้วก็ดอกปลอมนะคะ คือหัวเขาจะหลุดเองนะคะ ดอกเขาเขาขาดเองนะคะ เราไม่ได้ไปทำเขาแต่อย่างใดเนาะเฉพาะขาเราก็ได้ประมาณเกือบ สองสาม โลแล้วค่ะ เห็ดโคนที่เราไปหามาวันนี้นะคะ ก็ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะหั่นแล้วก็ต้มนะคะ เก็บเข้าช่องฟรีซนะคะ ไว้กินนานๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามและรับชมค่ะ